ศึกษาธิการบุรีรัมย์มอบโล่เชิดชู ลิซ่า สร้างคุณประโยชน์ด้านการศึกษาเป็นตัวอย่างเด็กเยาวชน คุณแม่สุดปลื้ม ศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์มอบโล่เชิดชูเกียรติ “ลิซ่า BLACKPINK" นักร้องดังระดับโลกเชื้อสายเมืองปราสาทหิน สร้างคุณประโยชน์ด้านการศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีและสร้างแรงบันดาลใจแก่เด็กและเยาวชนได้เดินตามฝันอย่างเป็นอิสระคุณแม่สุดปลื้มพร้อมขอบคุณทุกคนที่รักและชื่นชอบในตัวลูกสาว ดร.สัมมนาการบุญเรืองศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นตัวแทนมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติแก่น้อง “ลิซ่า BLACKPINK" หรือนางสาวลลิสา มโนบาลนักร้องชื่อดังระดับโลกเชื้อสายชาวบุรีรัมย์ในฐานะผู้ที่ทำคุณประโยชน์สนับสนุนด้านการศึกษาและเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชนในจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนางจิตทิพย์ บลูสไวเลอร์แม่ของน้องลิซ่าเป็นตัวแทนรับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณดังกล่าว โดยดร.สัมมนาการบุญเรืองศึกษาธิการจังหวัด ในนามตัวแทนศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวชื่นชมและภาคภูมิใจในน้องลิซ่าที่เป็นคนบุรีรัมย์เป็นคนไทยที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกแล้วไม่ลืมบ้านเกิด โดยได้ช่วยสนับสนุนการศึกษาของเด็กไทยจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดในการผลักดันให้โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเกาหลีเพื่อการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศร่วมกับค่าย YG Entertainment ต้นสังกัดของน้องลิซ่าประเทศเกาหลีใต้ในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ K-POP ห้อง Creative Room และห้องมัลติมีเดียและจัดหาครูสอนเต้น K-POP มาสอนให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม และผู้ที่สนใจ ในโครงการ KOFICE Good Hallyu Project in Thailand and 2021 ซึ่งมีพิธีเปิดเรียนอย่างเป็นทางการโดยท่านอีอุอน เอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยมาเป็นประธานในพิธีเปิดไปแล้วนั้น ซึ่งที่ผ่านมาน้องลิซ่ายังส่งต่อพลังบวกให้กับเด็กๆผ่านคำกล่าวที่ว่าอยากให้เด็กหนึ่ง สามารถเล่นได้อย่างอิสระ ในสถานภาพแวดล้อมการศึกษาที่ดีขึ้นและทำตามความฝันของพวกเขาโดยไม่มีข้อจำกัดต้องการให้กำลังใจและสนับสนุนความฝันอันล้ำค่าของเด็กๆและถือโอกาสเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีมากๆเสริมกำลังใจให้กับเด็กและเยาวชนหาความถนัดความชอบของตนเองทำตามความฝัน และมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงจุดหมาย ในส่วนของศึกษาธิการจังหวัดซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลการจัดการศึกษาของจังหวัดบุรีรัมย์ มีความยินดีและพร้อมที่จะร่วมขับเคลื่อนให้ความร่วมมือเพื่อให้โครงการดังกล่าวนั้นสร้างโอกาสให้กับเด็กและเยาวชน นักเรียนนักศึกษาในจังหวัดบุรีรัมย์และผู้ที่สนใจ โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบการเต้น สามารถเรียนรู้พัฒนาฝึกหัดตัวเองได้อย่างเต็มที่ ก็ขอขอบคุณน้องลิซ่าที่มีบทบาทสำคัญในการทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้น เป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อภาคการศึกษาในจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของตัวเอง รวมถึงเพื่อยกย่องในความสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชนของจังหวัด ทั้งความมีระเบียบ วินัย ความมุ่งมั่นตั้งใจและความอดทน ฝึกฝนจนประสบความสำเร็จในระดับโลก และการสร้างเกียรติให้กับตัวเอง และครอบครัวของน้องลิซ่า ขอให้สร้างเรื่องราวดีๆ เป็นความภาคภูมิใจให้กับพื้นแผ่นดินไทย พื้นแผ่นดินเกิดต่อไป ด้านนางจิตทิพย์ บูสไวเลอร์ คุณแม่ของน้องลิซ่าได้กล่าวภายหลัง เป็นตัวแทนมารับมอบโล่เชิดชูเกียรติแทนน้องลิซ่าว่า รู้สึกภาคภูมิใจในตัวของลูกสาว ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดและประเทศไทย และขอขอบคุณทุกหน่วยงานและทุกคนที่รักและชื่นชอบในตัวของลูกสาว นิวส์ 24 สุรชัย พืชรักษา ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน